เมื่อวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2563 Facebook Page กองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ได้เผยแพร่พระฉายาลักษณ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ขณะทรงประดิษฐ์ Face shield ร่วมกับทีมงานกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เป็นการส่วนพระองค์ ณ เรือนประทับรับรอง พระตำหนักกองบิน 41 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดย Face shield ดังกล่าว พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงประดิษฐ์ด้วยพระองค์เอง เพื่อประทานแก่โรงพยาบาลแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ใช้ในการป้องกันโรคโควิด -19 ขณะปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้ด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์เป็นอย่างมาก จึงมีพระประสงค์ที่จะประดิษฐ์ Face shield เพื่อประทานแก่โรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดเชียงใหม่อย่างทั่วถึง